โอ้หลังเลิกงานมา ดูที่ หอคุณพี่แก้ว เป็น ตัดกิ่งไผ่ ที่ปกคลุมบริเวณลำเหมือง ที่ เลื้อย ปกคลุม แนวน้ำไหลนะครับ ตัดได้สวยงามครับ สะอาดตา สะอาดสดใส โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดสวยครับ ปลอดภัยปลอดภัย ต้นมะละกอนี่ก็หายห่วงละ หายห่วง พี่แก้วตัดได้ดีครับ สวยงามสวยงาม สดใส โอเคครับ สมแล้วกับที่ให้ค่าน้ำใจไว้200 บาท ดูเจ้าไก่ดิ เข้าเล้าหมดแล้ว โอ้ลำไยนี่ได้กินอยู่นะนี่ ติดดกอยู่ ได้กินอยู่ได้กินอยู่ ติดลูกดก พอได้กินครับ ไม่ได้ขายแต่พอได้กิน แต่เข้าเล้าหมดแล้ว ทางนี้ไม่ติด ติดกลุ่มเดียว ติดทางโน้นติดกิ่งโน้น ติดอีกกิ่งหนึ่ง ไก่เข้าเล้ามาแล้ว ไม่รบกวนเขาละ เข้าเล้าเข้าบ้านหมดแล้ว เข้าเล้าหมดแล้วลูกเอ้ย สู่เขาพัก ถ้าไม่รบกวนพวกเขาละสู่เขาละ ดู มะละกอ